โมเดล สี่ ดี เซตนี้จะโดดเด่นที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินวิกรานต์ของอินเดีย จะเป็นวิกรานต์ที่เป็นลำแรกของอินเดียนะ เพราะอินเดียมีวิกรานต์หลายลำแบ่งเป็นยุคยุคไป อันนี้เป็นยุคแรกสุดเลย ก็เป็นเรือเฮอร์คิวลิสของอังกฤษที่สร้างไม่เสร็จ อินเดียก็เลยซื้อมาในยุค ห้าสิบ แล้วก็ให้อังกฤษสร้างต่อให้เสร็จ แล้วก็ตั้งชื่อว่าเรือบรรทุกเครื่องบินวิกรานต์ก็มาแบบเกือบเกือบจะเป็นวิกรานต์แล้วกัน เพราะว่าก็ในสไตล์ของ สี่ ดี อ่ะคือเน้นผลิตเยอะ ผลิตแบบราคาไม่แพงให้ใครๆก็เล่นได้เนาะ ฉะนั้นก็จะเป็นวิกรานต์แบบเกือบๆแล้วกัน เพราะถ้าจะไปดูวิกรานต์จริงที่ที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินจริงๆ มันก็ก็เกือบๆนะมันคล้ายๆลำนี้ละกัน แต่ว่าก็ก็ราคาถูกแล้วก็ของที่แบบผลิตทีเป็นหลักแสนหลักล้านชิ้นโมเดลที่แบบน่าจะขายดีที่สุดแล้วล่ะ สี่ ดี โมเดลนะเพราะเยอะเหลือเกิน ไม่มีใครสู้ได้ แต่ว่าก็จะออกมาเป็นโมเดลที่เกือบๆแล้วกันก็เล่นได้สบายๆไม่ต้องคิดมากนะเวลาเล่น เซตนี้จะมีอีกลำหนึ่งสองลำแล้วกันก็เป็นเรืออูโบ๊ทเนาะ Undersea Boat Undersea Boot เป็นภาษาเยอรมัน U-boat U-boat แล้วกัน ก็คือเรือดำน้ำของเยอรมันนี่แหละ ให้มาสองสีก็คือสีเงินกับสีเทาให้เลือก ก็ก็ไม่รู้จะเลือกไปทำไม ก็เลือกแบบเล่นให้สนุกให้เป็นของเล่นก็ได้เพราะถ้าเอามาถ้ามาทำสีก็ก็ต้องทำสีเป็นสีเทาของเยอรมันนะแล้วก็เลือกให้ให้สองแบบแล้วกัน มีสองสี ที่เหลือก็เป็นเรือมุซาชิยามาโตะก็แบบเกือบเกือบอีกเหมือนกัน ก็พอดูออกว่าเป็นเรือยามาโตะแล้วกัน ก็เวลาประกอบก็ชุดนี้ก็ไม่ทำสีเลยดีกว่า เพราะว่าก็ไม่รู้จะทำไปทำไม มันเป็นกึ่งๆจะเป็นของเล่นนะแต่